หนึ่งในไทยแลนด์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหนึ่งในไทยแลนด์นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดระยอง พูดถึงจังหวัดระยองคงนึกถึงทะเลใช่ไหมครับ นึกถึงเสม็ดแต่ว่าจริง ๆ แล้วระยองนี่นะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายครับที่น่าสนใจ และวันนี้ครับผมจะเดินทางไปที่นั่นพร้อมกับพิธีกรรับเชิญอีกคนหนึ่งคือนิวกิรติกรนะครับ
夜の帳がゆらり
เราสองคนจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
落ちる家路にあなたの影探した寂しさつかの間の甘いあの日々を静かに変える雨の雫年月は巡り
ชมไฮไลท์สนุกๆกันก่อนครับ
บอกให้เด็ดได้เลยอ่ะ
นี่ชมพู ผมบอกเด็ดได้เลยที่นี่ปลอดสารพิษ เด็ดใส่ปากได้เลยปลอด
また出会う時が来たなら送るはずの香る花のその花びらを雫忘れ
ผักไร้ดิน
心
น้ำตัวนี้จักจั่นตัวนี้มันจะแตกตัวเป็นรูปคล้ายๆรังผึ้ง
染めて
ยองครับ ต้องบอกว่าระยองนะครับไม่ใช่ระยอง
รายอง
รายอง
抱きしめ瞳を見つめ伝えるでしょう。言葉じゃなく柔らかな愛を伝えるでしょう。言葉
ที่นี่จริง
じゃなく
ๆ แล้วที่นี่ก็คือ
柔らかな愛を
เป็นพิพิธภัณฑ์
ครับปัจจุบันเนี่ยคือพิพิธภัณฑ์เมืองระยองซึ่ง
ปัจจุบันคือพิพิธภัณฑ์
切ない月明かり。
ตอนนี้เรามาถึงจังหวัดระยองกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่แรกที่เรามาก็คือที่นี่
ที่สวนสุภัทราแลนด์ค่ะ
ที่นี่คืออะไรที่นี่คือสวนผลไม้ครับ ใหญ่มาก แล้วก็เขาจะพาเรานะครับ นั่งรถไปทัวร์ที่ต่างๆนะครับ ในสวนสุภัทราแลนด์นี่นะครับ เจอผลไม้อะไรก็หยิบกินเลยครับ
ใช่ มีเนื้อที่กว่า แปดร้อย ไร่เรามาชมกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง
ชอบไป
ไป
เฮ้ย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 ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะครับ เรียกว่ารถอะไรเนี่ย
รถอะไร
มีชื่อไหมพี่รถ
มีครับชื่อรถวิ่ง
ชื่อ รถวิ่ง
รถวิ่ง
ตอนนี้เราอยู่บนรถวิ่งนะครับ พี่เขาก็เป็นโชเฟอร์ของเรานะครับ แล้วก็จะพาเราทัวร์ในสวนสุภัทราแลนด์เนี่ยนะครับ แล้วก็
อ่าฮะ
ดูผลไม้รากไม้ต่างๆ ที่อยู่ที่นี่นะครับ
บอกให้เด็ดได้เลยอ่ะ
ชมพู่ชมพู่ ผมบอกเด็ดได้เลยที่นี่ปลอดสารพิษ
บอกกินได้เลยอ่ะ
เด็ดใส่ปากได้เลยปลอดสารพิษไม่มี
เด็ดแล้วอ่ะใส่ปาก
นะ
เป็นไงบ้าง
นึกว่าจะใส่ปาก นึกว่าจะใส่ปากตัวเอง Rose Apple Rose Apple คือชมพู่ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าเอ อะไรเนี่ยอ่านเอง
แล้วโดนตับฉันคงโดนตับเสียยากจน แล้ว
แล้วที่เนี่ยนอกจากแบบว่าพาทัวร์ให้คนมากินอะไรอย่างเงี้ยครับมีเก็บแล้วเอาไปขายด้วยพี่
ก็ส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากก็จะเอาไว้รองรับทัวร์อย่างเดียวนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวจะมาในช่วงเดือนเมษายนนี่เยอะมาก นะครับ เพื่อจะได้มาทานผลไม้สดๆในต้น แล้วก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศของสวนที่แท้จริงด้วยนะครับ และผลไม้ที่นี่เขาจะเน้นก็คือปลอดภัยจากสารพิษผลไม้ครับ
อืม ลูกฟัก
มันเป็นสารต่อต้านมะเร็งได้ดีมาก
ฟักอะไรนะ
ลูกฟักอะไรนะ
ฟักข้าว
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 ไม่ทำน้ำผลไม้ฟักข้าวเหรอ
อ่าทำน้ำผลไม้ครับ
เขาบอกรสชาติจะคล้ายมะระแล้วก็ เหมือน มีสารต้านมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ขมมาดินะ
นั่นเออก็น่าจะขมนะ
ก็น่าจะขมแต่ว่าเขามาทำน้ำผลไม้ก็คงมีวิธีของเขาที่ทำให้มันไม่ขมนะ
ใช่แต่ของไทยเขาว่าจะกินยอดอะไรอย่างเงี้ยกินยอดกินอะไรกัน
อะไรขมกว่ามะระ
มะระขม
มะละกอ
ทำไมอ่ะ
อืมมะระก็ขมแล้วไงมาเป็นกอเลยขมอ่ะ
อ๋อ
ถึงสองพันห้า
องุ่นบางแตงกวาองุ่นแค่เนี้ย
แค่นี้ ฟังฟัง แค่นี้จริง
นะ
คือเราทำยังไงก็ได้ให้มันหลากหลายให้นักท่องเที่ยวมาที่นี่ทีเดียวเหมือนได้ไปหลายจังหวัดนะ
ๆอืม
คือมาถึงลำไยก็ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ที่นี่ก็ปลูกได้มีลูกมีผลให้ทานองุ่นก็ปลูกได้ ลิ้นจี่ก็ปลูกได้อย่างเงี้ย
ฉันและแสนเบื่อในกระจกคนอะไรเทอย่างเหลือเฟือจะเดินออกไปที่ไหนแทบไม่น่าเชื่อ
ชิมเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าให้ใส่ได้แต่กระเพาะห้ามใส่กระเป๋าก็แล้วกัน
สาวๆก็มาติด
กินเลยค่ะ
ท่องเที่ยว
ปกติแล้วเราจะเจอแต่สลัดบาร์นะนี่จะเป็นผลไม้บาร์
นี่ นี่คือมะม่วง ที่แบบว่าตัดไว้ได้แบบน่ารักมากอ่ะ
แล้วกินยังไงให้หมด กินยังไงให้หมด
ฮะ
อืม เพราะฉะนั้นที่เนี่ยมีคนอยู่กี่คนครับที่ดูแลทั้งหมดเนี่ย
ในแปดร้อยไร่อยู่ประมาณร้อยห้าสิบคนได้
ร้อยห้าสิบคน
ครับแบ่ง
ดูแลทั้งต้นไม้แล้วก็คนที่มาเที่ยว
ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วนี้แบบว่าถ้ามามาทัวร์ส่วนใหญ่ทัวร์ลงใช่ไหมคะ
ครับเมษาพฤษภานี่ถ้าไม่ใช่กรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆก็ไม่ต้องจองครับ
อืม
เพราะว่า ในช่วงนั้นมันเป็นช่วงไฮอยู่แล้วผลไม้เรากินยังไงก็ได้
เขาเอาใจใส่ในการทำเอาใจใส่ในการที่ดูแลต้นไม้การ
อืม ใช่
จัดสวน หรือไม่ว่าการเอาใจใส่กับลูกค้าแต่ละกลุ่มที่เข้ามาค่ะ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกครับมันไม่สามมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปลูก
อือฮึ
ผลไม้ หลายๆชนิดรวมกันได้ แต่เขาก็ทำได้แล้วก็ ทำได้ดีด้วย
อยากให้เธอได้หันมา อยากให้เธอได้หันมามองทางนี้
ตรงข้างหลังนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญมากๆก็คืออาหารของต้นไม้ครับน้ำเพราะว่าที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลแล้วก็ไม่มีคลองผ่านนะครับอย่างที่พี่เขาบอกก็เลยจำเป็นที่จะต้องขุดสระเพื่อกักน้ำฝนเอาไว้ทำการเกษตรต่อไปนะครับในพื้นที่ แปดร้อยไร่ ตอนนี้เรากำลังไปกิน อะไรไอไฮโดรโปนิกนะพี่
ผักไฮโดรโปนิก
ผักไฮโดรโปนิก
ผักไร
จุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยครับทุกคนต้องแวะครับเพราะจะได้กินอาหารอร่อยนี่คือ ผัก ไร้ดิน ไร้สารพิษ แล้วก็มีประโยชน์มากๆครับแล้วก็เราจะมากินเป็นสลัดกันแล้วก็มีส้มตำด้วยเด็ด
แต่พี่ก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่าวิธีกินให้อร่อย
วิธีกินให้อร่อยเขามีวิธีกินของที่นี่ด้วยดูซิ
บอกว่า คือ จะมี ส้มตำไทยพร้อมผักที่นี่ใช่ไหม แล้วก็มีน้ำสลัด ใส่เข้าไปด้วยอ่ะ แล้วก็ให้กินพร้อมกัน
เอาสลัดใส่ส้มตำ
ใช่เอาน้ำสลัดใส่ลงไปอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ใส่ปาก
ไม่เคยเป็นเงี้ยมาก่อน หล่ออย่างฉันยังต้องละลายเมื่อได้เจอคนที่ถูกใจ เธอไม่เหมือนกับใครทุกใครที่เราได้เจอ หล่ออย่างฉันยังต้องละลายจากผู้ชายที่เคยมั่นใจ กับวันไหวข้างในจิตใจเมื่อพบเธอ